สวัสดีทุกคน คือเมื่อวันก่อนอะใบได้ไปเล่นกับโน่ซีโรสแล้วก็พี่แมมมาค่ะ แล้วคือก่อนหน้านั้นอะใบก็โดนโน่แกล้งใช่ไหมใบก็เลยงอนมันเลย คือปิดไมค์ทั้งเกมเลยนะ อ้าวซีโรสตุย ไม่ อ้าวสรุปตุยทั้งตี้เหลืออีใบคนเดียว นี่ <laughs> โอ้ทุกคนใบเก็บสาม <laughs> เกือบเป็นตำนานแล้วมิล่ะ แต่นั่นแหละวันนั้นคืองอนโน่จริงๆอะรู้สึกแบบน้อยใจ นางก็แบบมึงทำไมไม่เปิดไมค์อะมึงงอนอะไรกูเนี่ยอีบอทโดขนาดง้อยังแกงอะแล้วซีโรสกับพี่แมมก็คือลักๆเลยนะเพราะว่าไม่เคยเห็นใบเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วมันก็คือพูดขิงทั้งเกมเลยนะอีโน่อะงอนกูอะเล่นให้ออกด้วยนะ <laughs> เก็บสามไปแล้วไงตามเมื่อกี้ เก็บได้ตาเดียวนั่นแหละทุกคนที่เหลือตุย <laughs> แล้วตอนเนี้ยดูเหลือมันคนเดียว ดูมันยังจะแอคอีกนะ มีการอีใบมางอนกูเดี๋ยวกูงอด้วยการเก็บสามหมดตี้ <laughs> ทุกคนดูอุ๊ย <laughs> เห็นอย่างนี้ปากร้ายอย่างนี้แต่นางก็ยังง้อต่อนะ ออกไปใบไม่คุยกับโน่ออกไปเลย ถามอยู่นั่นแหละงอนอะไร ถ้ากูตอบก็แปลว่ากูไม่ได้งอนดิ แล้วตอนนี้มีการมาเดี๋ยวกูเก็บตัวสุดท้ายโชว์แมงงอดมึงจะได้หายงอนฮ่าเป็นลมแดดนี่มึง มีการบอกใบจะชมแมลงงอด เป็นไงล่ะมึง ตุยเย่ <laughs> อ่ะหายงอนแล้วก็ได้พอพอเสียงมันจะร้องไห้แล้วอะเห็นมันปากร้ายแกล้งพี่ใบออกคลิปนู่นนี่นั่นนะทุกคน จริงๆอะมันรักนี่จะตาย พองอนหน่อยนะก็กระสับกระส่ายเป็นกังวล <laughs> ตอนนั้นก็เลยเปิดไมค์บอกอ้ากูหายงอนแล้ว เป็นจังหวะที่มันยิงได้พอดี โชว์แมงงอดไปหนึ่งที <laughs> สุดท้ายอยากจะบอกว่ากูรักมึงนะ รักพี่แมมแล้วก็รักซีโรสด้วยเหมือนกัน จุ๊บจุ๊บ